คนไข้ที่มาหาเราโรงพยาบาลศูนย์ก็จะเป็นคนไข้ที่ไม่มีเงินอยู่แล้วครับ
ใช่
ไม่มีเงินรักษาต้องมาพึ่งเรา
ใช่ใช่ ค่ะแล้วถูกส่งมาจากทุกที่ทุกทางรอบๆนี้กลุ่มไหนบ้างคะที่จะต้องเจอศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะ
ทุกที่ ทุกที่ ก็นิ่ว
คน คนไข้ต้องถูกวินิจฉัยว่าเป็นหนึ่ง
ก็จะเป็นพวกนิ่ว
ค่ะ
ต่อมลูกหมากโตที่เจอบ่อยนะครับ
ค่ะ
มะเร็งมะเร็งก็เป็นพวกมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมะเร็ง
อื ม
ต่อมลูกหมากมะเร็งที่ไต
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเจอประมาณนี้
แล้วก่อนที่จะมาถึงว่าฟันธงว่าเป็นอาการเหล่านี้เขาดำเนินโรคมานานแค่ไหนคะอ่ะอย่างยกตัวอย่างนิ่วเลย
คือสมัยก่อนเนี่ยคนไข้ต้องมีอาการเยอะเขาถึงจะหาหมอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะ บางคนก็หนักมาแล้ว
แย่แล้วก็ถูกส่งมาว่าแย่ๆเลยเราก็ต้องรีบทำแบบนี้
ใช่ เราก็ต้องช่วยทั้งหนักทั้งเบาเราก็เลือกตามความเร่งด่วน
เปล่า วัน3 วัน วันละเคส3เคสโอ้ก็หมดแหละค่ะวันหนึ่ง วันดีๆของเราเป็นวันสักกี่เคสคะเคสหนึ่ง
ไม่มีครับ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีครับตอนนั้นไม่มีจริงๆ
<laughs> ไม่มีเลยไม่มีเลย
ใช่
เออ
ไม่มีจริงๆ
ในเมื่ออาจารย์บอกว่าอาจารย์เราช่วยชีวิตคนไว้เยอะมากเราช่วยเขาพ้น วิกฤตของตรงนั้นไว้เยอะมากเลย มันมีความทุกข์ในนั้นบ้างไหม
ก็บางทีเราก็เจอปัญหาที่แบบว่า เหมือนช่วยเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีบ้าง
นิ่วนี่ถึงกับช่วยไม่ได้มีด้วย
มีครับบางคนเป็นจนไตวายแล้วก็จนถึงแม้เราจะผ่าแล้วแต่ว่าเขาก็ยังแย่อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือพวกมะเร็งที่มาในระยะ
ผ่า อ๋อ อืมใกล้ๆแล้วอ๋อ
ใกล้ๆจะสุดท้ายแล้ว เราก็ทำอะไรไม่ได้มากถึงผ่าแล้วก็ไม่หาย
อื
หรือบางทีความไม่เข้าใจของญาติก็เยอะซึ่งเราก็ต้องนอกจาก
ม
รักษาแล้วยังต้อง ให้ information ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราอาจจะ ให้ได้ไม่ดีเท่ากับสมัยนี้เพราะว่าเราอาจจะมีเวลาน้อยคุยกับคนไข้ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอาจารย์มีเวลามากขึ้นย้อนเวลากลับไป
ก็
ถ้าวันหนึ่งอาจารย์มี48ชั่วโมง อาจารย์คิดว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกอาจารย์อยากมีอาจจะมีเวลาน้อยในการที่จะให้ information ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติเรามีเวลามากอาจารย์คิดว่าวิธีการที่จะ ให้ข้อมูลกับเขามันจะมากหรือมันจะดีกว่านั้นยังไงคะ
อืก็มีเวลาอธิบายอย่างน้อยเราก็มีเวลาฟังเขา
อ๋อ
คือบางทีเราไม่มีเวลาฟังเขา
สาระเราต้องให้หมดแหละไม่ว่าสั้นหรือยาวถูกต้องไหมคะสิ่งที่ควรบอกเราต้องบอกแหละไม่ว่าจะมีเวลาแค่ไหน
ใช่ ใช่ ใช่เราแต่เราต้องฟังเขาด้วยบางทีเราไม่มีเวลาที่จะฟังเขา
อ๋อ ถ้ามีเวลามากขึ้นเนี่ยมันคือเวลาส่วนที่เป็นการฟังคนไข้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เราต้องฟังเขาด้วยครับ
ค่ะโอ้ว่าอันนั้นสำคัญกว่าการให้ข้อมูลเขาอีก
ใช่ครับ
อืม โหอาจารย์น่ารักมากเลยอ่ะ มันไม่ได้มีทุกคนหรอกนะคะ ที่แบบพร้อมที่จะฟังโอ้ว่าฟังมันยากกว่าพูดอ่ะ